เหตุการณ์อุบัติเหตุคุณผู้ชมครับเกิดขึ้นได้ทุกเพศทุกวัยและก็ที่สำคัญนะครับเกิดได้กับทุกคนจริงๆเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับพระนะครับพระสงฆ์ที่เข้าไปช่วยเก็บกวาดใบไม้บริเวณรอบวัดนะฮะวัดดังกล่าวคือวัดเขาศาลาคนในพื้นที่เนี่ยจะรู้อยู่แล้วเพราะว่าเป็นพุทธอุทยานนะครับที่ใหญ่แล้วก็เป็นที่แรกของประเทศไทยด้วยคุณผู้ชมครับมันก็จะมีหน้าผาสูงปรากฏว่าวัดนะฮะองค์ดังกล่าวครับ พลัดตกลงไปบริเวณหน้าผาสูงถึง10 เมตรบาดเจ็บเลยจนกู้ภัยเนี่ยต้องลำเลียงขึ้นเปลสนามช่วยขึ้นมาอย่างทุลักทุเลครับ พาคุณผู้ชมไปดูนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอุบัติเหตุที่เรียกได้ว่าก็น่าจะเป็นอุทาหรณ์ด้วยเหมือนกันนะครับกับทุกเพศทุกวัยและก็ทุกภาคส่วนจริงๆคุณผู้ชมกับพระก็ไม่เว้นนะฮะเพราะว่าพระสงฆ์เองนะคุณผู้ชมครับช่วงจังหวะที่ก็น่าจะกวาดลานใบไม้อยู่ปรากฏว่าก็น่าจะหน้ามืดหรือว่าด้วยความลื่นถลายลงมาตกลงมาสูงกว่า10 เมตรเลยทีเดียวครับจนได้รับแจ้งจากเมื่อวานเย็นนี้เจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยสุรินทร์จุดอำเภอบัวเชษกับหน่วยกู้ภัยตาดานอำเภอสังขะก็รับแจ้งว่ามีพระสงฆ์ทราบชื่อก็คือพระประเสริฐสาทะเลอายุ 66 ปีซึ่งเป็นพระลูกวัดของวัดเขาศาลานะครับตกหน้าผาที่วัดเขาศาลาหรือวัดเขาศาลาอุตตนฐานาจาโรที่ตำบลจรัสอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์หลังจากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยของสุรินทร์จุดอำเภอบัวเชษก็ไปถึงเนี่ยพบพระสงฆ์รูปดังกล่าวนะครับนอนร้องขอความช่วยเหลือที่บริเวณร่องหินของหน้าผาที่มีความสูงจากจุดที่ตกลงมาประมาณ10 เมตรพบอาการได้รับบาดเจ็บแล้วก็มีแผลที่ขาซ้ายไม่สามารถลุกเดินแล้วก็ลงน้ำหนักที่เท้าได้นะครับคือหน้าผามันสูงชันจริงๆปกติแล้วคุณผู้ชมครับในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยถ้าเป็นพุทธศาสนิกชนที่เข้าไปทำบุญอันนี้เรียนแจ้งก่อนนะครับก็จะไม่ได้เปิดให้เข้าไปถึงจุดดังกล่าวขนาดนั้นแต่ด้วยความที่เป็นพระลูกวัดนะครับที่เข้าไปกวาดลานแล้วก็รวมไปถึงกวาดใบไม้ดังกล่าวก็อาจจะทำให้พลัดตกลงไปได้เจ้าหน้าที่ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นครับแล้วก็มีการลำเลียงด้วยเปลสนามขึ้นมาด้านบนอย่างทุลักทุเลก่อนที่จะรีบนำตัวขึ้นรถพยาบาลฉุกเฉินส่งตัวรักษาอาการบาดเจ็บที่โรงพยาบาลบัวเชษเบื้องต้นทราบว่าอาการปลอดภัยดีแล้วนะครับจากการสอบถามพระรูปอื่นที่เห็นเหตุการณ์ก็ทราบว่าพระสงฆ์ ก็คือพระประเสริฐนะครับก็เข้ามาช่วยกันเก็บกวาดใบไม้ที่อยู่บริเวณรอบวัดสักพักหนึ่งได้ยินเสียงเหมือนสิ่งของกำลังตกลงไปสิ่งของหนักๆแล้วก็ได้ยินเสียงร้องจึงวิ่งไปดูก็พบว่าพระประเสริฐเนี่ยพลัดตกลงไปด้านล่างคาดว่าน่าจะลื่นหรือไม่ก็เกิดอาการหน้ามืดต้องรอสอบถามจากผู้บาดเจ็บหรือว่าอาการดีขึ้นหลังจากนี้เดี๋ยวต้องถามต่อไปนะครับทีนี้เมื่อสักครู่ผมพูดถึงพุทธอุทยานคุณผู้ชมให้ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับวัดเขาศาลานะฮะก็เป็นพุทธอุทยานแห่งแรกของประเทศไทยที่มีเนื้อที่ประมาณ 10,865 ไร่ แล้วก็ได้รับอนุญาตจากกรมป่าไม้ผ่านกรมการศาสนาให้วัดเป็นผู้ดูแล แล้วก็จัด สร้างโครงการนี้เพื่อที่จะถวายเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นวัดหนึ่งที่มีพระพุทธบาทด้วย อย่างที่ผมรายงานไปเลยปกติเนี่ยในหลายจุดเนี่ยก็จะมีการกั้นทางไม่ให้ประชาชนคนทั่วไปเนี่ยเข้าไปได้ แต่ว่าอย่างที่บอกพอพระลูกวัดเนี่ยที่ทำความสะอาดก็อาจจะมีการพลัดตกลงไปได้นั่นเองครับ
ครับเนี่ยฮะอุบัติเหตุก็สามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อจริงๆนะครับต้องระมัดระวังบางทีเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ในลักษณะที่ไม่คาดคิดบางทีเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุสามเณรหรือพี่น้องประชาชนทั่วไปบางทีเนี่ยอาจจะเผลอเรอนะคุณฟารุกนะครับไม่คาดคิดแล้วมันก็ทำให้เนี่ยครับถึงแก่ชีวิตได้นะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยแล้วกันครับ
คือพูดง่ายๆเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมถ้าเป็นอุทาหรณ์เนี่ยเปรียบเทียบกันก็คืออย่างคนที่เคยชำนาญการในการขับขี่รถนะฮะอย่างพวกไรเดอร์หรือว่าคนขับขี่รถ10ล้อต่างๆที่แบบขึ้นเนินสูงๆอย่างข่าวที่คุณอั้นรายงานกันไปก่อนหน้านี้ที่หล่มสักเนี่ย ขับรถมาเป็นพันเป็นหมื่นกิโลเมตรละแต่พอถึงเวลาจริงๆที่บางทีอาจจะเผลอเลอหรือว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นจริงๆจากความประมาทเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้ต่อให้คุณมีความชำนาญแค่ไหนก็ตามนะครับอย่างเหตุการณ์นี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุทาหรณ์นะคุณผู้ชมซึ่งถึงแม้ว่าจะไม่ได้ตกไป หนักขนาดที่แบบว่าโอ้โหขาหักเลยแต่ว่าด้วยความที่พระประเสริฐเองก็อายุอานามครับ66 ปีแล้วก็เลยทำให้แกเนี่ยค่อนข้างที่จะ ลุกขึ้นมาลำบากเหมือนกันถ้าพูดได้ง่ายคนที่อยู่ในวัยเกษียณคุณผู้ชมครับกระดูกกระเดี่ยวเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบว่าแข็งแรงเหมือนกับหนุ่มสาวคนปกติทั่วไปนั่นเองครับ
ครับพูดถึงจุดที่ตกลงมาก็คือเป็นลักษณะของหน้าผาแล้วก็ความสูงสักประมาณ10 เมตรนะครับก็น่าจะสูงพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าไปอยู่ในจุดที่มันมีความเสี่ยงลักษณะคล้ายๆประมาณนี้นี่นะครับต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษเพื่อที่จะป้องกันเรื่องของการพลัดตกลงไปด้านล่างหรือแม้กระทั่งเรื่องของการลื่นนะครับหรือไม่ก็บางคนเนี่ยอาจจะมีอาการหน้ามืดฉับพลันได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันก็ไม่คาดคิดไม่คาดฝันจริงๆนะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะครับสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ด้วยละกันครับ
ครับ